วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ข่าวโลกออนไลน์แชร์กันสะพัดเลยครับ ว่ารถจะเปิดเดินทางจากไทยไปลาว 13 เส้นทาง ทางสปป.ลาวสามารถจะเข้ามาที่เมืองไทยได้นะครับ มาเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำยังไงบ้างนะฮะ มีมาตรการอะไรบ้าง เข้าวันเดียวได้ไหม สนับสนุนรายการโดยบริษัทชัวร์ซิตี้ฟู้ด เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาหอยหลอด และผลิตภัณฑ์ซอสตารวมรส สบายดี สวัสดีครับ ว่อนทั่วโลกออนไลน์เลยครับ แล้วก็ผมเคยพูดเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ นั่นคือคลิปต่อหน้านั้น ผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงละ มันเป็นการเจรจากันอยู่หรือเปล่า เป็นการคลาดเคลื่อนของข่าวหรือเปล่า หรือการตีความของข่าวหรือเปล่า แต่ผมก็ได้พูดออกไปว่าจริงๆแล้วมาตรการของสปป.ลาวที่สามารถเดินทางเข้าไปเที่ยวที่ลาวเนี่ย มันมีลักษณะของ3เฟส 3 ระยะนะฮะ แต่ว่าทำไมข่าวออกมานั่นคือบอกว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เปิดเที่ยวโดยสารรถโดยสารไทยสปป.ลาว 13 เส้นทาง เพราะว่าสปป.ลาวเปิดการท่องเที่ยว มันเลยยิ่งทำให้ผมมีความรู้สึกว่าข่าวนี้มันไม่จริงแน่ๆนะฮะ เพราะว่าติดตามข่าวจากสปป.ลาวมาเป็นเวลานานเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเขาเปิดให้ท่องเที่ยวจริงๆครับ แต่เปิดเมื่อวันที่ 1 มกรานะครับ แต่เป็นลักษณะของกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นครับ เราจะต้องเข้ามาแบบกรุ๊ปทัวร์ และขณะเดียวกันณตอนนี้ทางสปป.ลาวเขาก็ยังอบรมกันอยู่นะฮะ อบรมโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวทุกคนที่อยู่ในโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวนั้นนะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ 100% ด้วยซ้ำไปและสิ่งที่เรากำลังติดตามกันอยู่ก็คือบริษัทท่องเที่ยวที่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ยกำลังเตรียมแผนการหรือเตรียมเส้นทางกันอยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาก็รอกันอยู่รอการอนุมัติกันอยู่ครับ ซึ่งก็ยังไม่ออกมานะฮะ แต่ว่าข่าววันนี้ออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกคนงงฮะ แล้วก็แชร์กันในโลกอินเทอร์เน็ตมากมายเลยนะ ถ้าคุณกดเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตเขียนคำว่า 13 เส้นทางโดยสารไทยและลาว คุณจะเห็นช่องข่าวดังๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะข่าวช่องไหนฮะ เยอะมากๆเลย แล้วมันมีแหล่งที่มาที่ไปด้วยล่ะ แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยอะเฮ้ย หรือว่าเราจะผิด หรือเราผิดเอง นั่นคือสื่อสังคมของโลกออนไลน์เนี่ยมันเร็วมากนะฮะ แล้วก็มันทำให้ถูกการแพร่กระจายกันไปเยอะมากเลย แล้วก็ปากต่อปากแล้วไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมวันนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปออกมานะฮะ ว่าวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์แล้วแหละ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ ผมก็ยังยืนยันอยู่นะฮะว่าไอ้ข่าวนี้มันเป็นเรื่องไม่จริงนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนอะไรบางอย่างเนี่ยผมไม่สามารถฟันธงได้นะครับ เพราะว่าทุกช่องข่าวตีข่าวอย่างนี้แล้วเป็นช่องที่น่าเชื่อถือด้วยนะ ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียวนะ ช่องน่าเชื่อถือในลาวก็เยอะมากๆเลยที่แพร่ออกไปนะ เลยทำให้ผมขาดความมั่นใจเลยหรือว่าเราจะผิดนะฮะ แต่วันนี้ก็อยากจะออกมาพูดนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่จริงเนี่ยมันส่งผลกระทบให้กับคนที่เขารอคอย คนเขาที่มีความหวัง แต่ข่าววันนี้มันส่งผลกระทบให้กับเศรษฐกิจคนที่ประกอบการนะฮะ เขามีความหวังว่าโอ้ยกำลังจะเดินทางได้แล้ว ฉันกำลังจะขายของได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่เปิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไร เดี๋ยวรออีกนิดก็ได้ แต่คนที่เขากำลังรอที่จะกลับบ้านเขารอที่จะพบญาติเขารอที่จะพบลูกพบเมียเขารอที่จะกลับไปหาพ่อแม่ มีแฟนเพจหลายคนครับที่เขียนเข้ามาแล้วบอกมันจริงเหรอพี่มันใช่ใช่ไหมต้องเดินทางยังไงหนูกำลังจะเก็บของแล้วนะหนูกำลังจะยกเลิกห้องเช่าแล้วนะคะหนูจะเตรียมตัวแล้วนะคะต้องเตรียมตัวยังไงคะความหวังมาแล้วนั่นคือสิ่งที่แบบ มันมีผลกระทบกับชีวิตฮะนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราคงเอามาบอกกันแล้วกันผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าข่าวนี้มันจะออกซ้ายหรือขวาแต่ผมเชื่อว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับเพราะว่ามาตรการของสปป.ในระยะ2เนี่ยมันเกิดขึ้นก็จริงแต่ระยะ2เกิดขึ้นที่เดือนเมษายนเปิดเข้าออก9เส้นทางนะฮะนั่นหมายความว่า9เส้นทางคือสวรรณเขตปักเซหรือทางด้านข้างบนทางด้านเหนือนะฮะหนองคายทางด้านสายการบินหลายๆสายการบินนะฮะหลายๆสนามบินนะฮะสามารถเปิดได้แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาอิสระครับต้องมากับกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นฮะ และหลังจากนั้นนั่นคือ1กรกฎาคมณตอนนี้มันคือแผนการการท่องเที่ยวสีเขียวของสปป.ลาวนะครับว่ากำหนดได้ว่าวันที่1กรกฎาคมเนี่ยถึงจะเปิดเข้ามาแบบ เสรีแต่เสรีนั้นๆเนี่ยก็จะต้องตรวจโควิดนะฮะแล้วก็มีใบรับรองแพทย์มีใบประกันสุขภาพนะครับแล้วก็สามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ครับโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกรุ๊ปทัวร์นะฮะนั่นคือเขากำหนดเอาไว้1กรกฎาคม ถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาว่าเตรียมเปิดรถ1กรกฎาคมผมเชื่อครับว่านั่นเป็นจริงแต่อันนี้ออกมาว่าเปิดเดินรถประมาณ1กุมภาพันธ์ซึ่งผมว่ามันขัดแย้งกันละเพราะว่า1กุมภาพันธ์น่ะมันเป็นข่าวของไทยเปิดรับ Test and Go ครับนั่นคือการเปิดให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาทางฝั่งไทยได้ทางสปป.ลาวสามารถจะเข้ามาที่เมืองไทยได้นะครับมาเที่ยวได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำยังไงบ้างนะฮะมีมาตรการอะไรบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น13เส้นทางที่เขาบอกออกมาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นจริงนะฮะ หนองคายนครหลวงเวียงจันทร์อันนี้ผมว่าโอเคนะเพราะว่ามาตรการของสปป.ลาวเนี่ยเขาเปิดให้2ด่านด่านหนึ่งก็คือสนามบินวัดไตอีกด่านหนึ่งก็คือทางด้านสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นคือนครหลวงเวียงจันทร์หนองคายอันนี้เขาเปิดให้เข้าออกนะฮะแต่ว่าต้องมาแบบกรุ๊ปทัวร์เท่านั้นนะฮะอันนี้ละไว้ก่อนนะ เส้นทางโดยรถของบขส.เนี่ยบอกว่าอุดรราชธานีนครหลวงเวียงจันทร์อุบลปากเซมุกดาหารสวรรณเขตขอนแก่นนครหลวงเวียงจันทร์กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทร์นครพนมท่าแขกอุดรธานีวังเวียงกรุงเทพปากเซเชียงรายบ่อแก้ว เลยชัยบุรีน่านหลวงพระบาง13เส้นทางนี้ผมมีความรู้สึกไม่น่าเป็นไปได้นะฮะไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะฮะแล้วผมก็รอข่าวนะฮะว่าอันนี้มันจะเป็นจริงแล้วผมว่าไม่จริงหรอกและเมื่อเช้านี้เองมันก็ทำให้ผมมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับมีสำนักข่าวสำข่าวหนึ่งละกันว่ามีความรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดใจแล้วกันก็เลยไปสัมภาษณ์กับนายสถานีขนส่งจังหวัดมุกดาหารนะฮะว่าเป็นจริงหรือเปล่า แล้วก็ทางด้านนายสถานีขนส่งจังหวัดมุกดาหารนะฮะก็ออกมาบอกว่าข่าวนี้ยังไม่มาถึงเขาเลยนะครับจากประกาศที่แชร์ในทั่วในสื่อโลกโซเชียลว่าบขส.เตรียมกลับมาวิ่ง 13 เส้นทางหลังลาวประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยววันที่ 1 กุมภาพันธ์อันนี้ข่าวก็ผิดแล้วนะเป็นต้นไปและ1ใน 13 เส้นทางนั้นคือจังหวัดมุกดาหารไปสวรรณเขตนะครับนั่นก็คือล่าสุดนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเป็นนายสถานีขนส่งโดยสารมุกดาหารได้เปิดเผยมานะครับว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยทางรัฐบาลยังไม่ได้สั่งการให้เปิดชายแดนของช่องมุกดาหารสวรรณเขตเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลเปิดช่องการนำร่องเขตพรมแดนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางรัฐบาลก็กำลังเจรจาการนำร่องที่ด่านหนองคายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านชายแดนนะครับและการเดินทางข้ามด่านหนองคายนั้นจะต้องเป็นตามหลักเกณฑ์ของกรมการควบคุมโรคด้วยนั่นคือ Test and Go นั่นเองผมกำลังจะบอกว่า Test and Go นะมาทางหนองคายได้ครับแล้วมาทางสายการบินนั่นคือตรงกันนะครับแต่ว่าทางภาคส่วนของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาได้บอกออกมาแล้วครับว่ายังไม่มีคำสั่งยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่านะในส่วนของมุกดาหารสวรรณเขตเนี่ยก็พร้อมเสมอครับเพราะว่าเขาอะหยุดการเดินรถมาเป็นเวลา 2 ปีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรถเองเนี่ยก็ยังคงสภาพแล้วก็ทนุบำรุงไว้ตลอดเวลาพร้อมที่จะเปิดเดินทางตลอดเวลานะครับเพียงแค่รอคำสั่งเท่านั้นเองว่าถ้าคำสั่งให้เปิดได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มเดินธุรกิจต่อนะครับล่าสุดเนี่ยก็คือยังไม่มีคำสั่งให้เปิดเส้นทางเดินรถอันนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็คงยืนยันเหมือนเดิมนะฮะว่าไม่น่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเฝ้า รอคอยกรุ๊ปทัวร์ของทางด้านสปปล.เขาอนุมัติอยู่นะครับว่าจะให้ดำเนินการที่จะเอานักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเข้าไปลาวได้เนี่ยผมรอเส้นทางอยู่นะฮะเส้นทางนั้นต้องอนุมัติมาก่อนนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็คงจะดำเนินการต่อไปนะฮะว่าเราจะเดินทางกันยังไงนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผมจะมาเล่านะครับว่า1 กุมภาพันธ์นั่นคือวันนี้นะครับสามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยได้ครับเป็นลักษณะ Test and Go Test แล้วก็ไปเลยนะฮะนี่ก็คือว่าคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Facebook สถานทูตไทยที่อยู่ในลาวได้นะครับนั่นคือสถานทูต Royal Thai Embassy เวียนเทียนนะฮะอันนี้จะมีรายละเอียดเอาไว้นะครับผมขอหยิบยกมาบอกละกันว่าคุณสามารถเดินทางเข้ามาไทยได้ยังไงนะครับนั่นคือ Test and Go เริ่ม 1 กุมภาพันธ์นี้ครับก็คือว่าเงื่อนไขของผู้เดินทางนะครับ 1 คุณต้องลงทะเบียนไทยพาสนะฮะ Thailand Pass เนี่ยเป็นเวลา 7 วันนะครับอย่างน้อย 7 วันเขาเริ่มให้ลงทะเบียนวันนี้ครับแสดงว่าคุณถ้าลงทะเบียนวันนี้นะคุณทำวิธีการเนี่ยไม่เกิน 10 วันคุณก็เข้ามาเมืองไทยได้ครับลงทะเบียนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เอาไว้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันเนี่ยเข้าไปที่ Facebook ของ สถานทูตไทยที่อยู่ในลาวนะครับ ข้อ 1 ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นประเทศไหนสามารถเข้ามาที่ไทยได้หมดครับนะฮะอันที่ 2 คือเงื่อนไขในการฉีดวัคซีนครับแน่นอนครับทุกคนต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะครับเป็นเวลาก่อน 14 วันครับถ้าเกิดคุณฉีดเข็ม 2 7 วันตอนนี้คุณยังไม่สามารถนะแต่ลงทะเบียนไว้ได้ครับแล้วก็ครบพอดี 14 วัน คุณก็สามารถที่จะเข้ากฎข้อระเบียบนี้ได้นะครับหรือผู้ที่ติดเชื้อแล้วคนที่เป็นโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่หายดีแล้วเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนอีก 1 เข็มครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้ใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยนะครับ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีนะครับไม่ต้องมีหลักฐานในการรับวัคซีนครับแต่ต้องลงทะเบียนมาพร้อมกับผู้ปกครองฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมาเดี่ยวเนี่ยคุณก็ต้องมีหลักฐานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมากับผู้ปกครองเนี่ยคุณไม่ต้องใช้หลักฐานพวกนี้นะฮะเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยกับครอบครัวเดียวกันเนี่ยถ้าติดคนหนึ่งอ่ะติดทั้งครอบครัวครับนะฮะอันนี้อันที่3ครับถ้าเป็นบุคคลสัญชาติไทยไม่ต้องซื้อประกันสุขภาพครับอันนี้นะฮะไว้สำหรับคนต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาคนจากสปป.ลาวถ้าอยากจะเข้ามาเมืองไทยนะครับก็ต้องซื้อประกัน เท่าๆกันกับสปป.ลาวครับ ก็คือว่าอยู่ที่ประมาณ 50,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับตีเป็นเงินไทยของค่าประกันเนี่ยอยู่ประมาณหลักพันครับประมาณ 2,000 นะผมว่านะไม่เกิน 5,000 ครับแล้วแต่บริษัทนะฮะนี่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเข้าไปในส่วนของ Thailand Plus เนี่ยพวกนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าเราจะต้องซื้อประกันอะไรยังไงนะฮะก่อนการเดินทาง 4 ก็คือมีหลักฐานในการชำระเงินค่าโรงแรมชา extra ครับค่าโรงแรมมาทำไม Test and Go คืออะไร Test and Go อย่างที่เคยบอกไปแล้วครับว่าการที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขาขอตรวจ 2 ครั้งครับนั่นคือวันแรก วันแรกเนี่ยตรวจแบบ RT-PCR ครับแล้วรอผล 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจองโรงแรมนะฮะแล้วก็ตรวจโควิดด้วย RT-PCR แล้วนอนพัก 1 คืนครับแล้ววันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 คุณสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะแล้วก็วันที่ 5 รับการตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พักโรงแรมอีก 1 คืนครับนั่นคือวันที่ 5 ตรวจอีก 1 ครั้งนั่นก็คือว่าเราจะต้องลงทะเบียนก่อนครับว่าวันที่ 1 เราจะตรวจและพักที่ไหนวันที่ 5 เราจะตรวจและพักที่ไหนนะฮะนั่นคือต้องจ่ายเงินทุกอย่างเนี่ยก่อนการเดินทางก่อนขอวีซ่านั่นเองนะฮะแล้วก็เอกสารสำหรับการลงทะเบียนนะครับก็คือว่าจะมีเพจก็คือ tpconsular.go.th นะฮะเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์เอาไว้นะครับหรือว่าใครดูรายละเอียดก็ดูใน Facebook ของสถานทูตไทยที่อยู่ในลาวได้นะครับแล้วก็จากวันที่ 5 นะครับถ้าเกิดตรวจแล้วเนี่ยมีผลเป็นลบนะฮะไม่ติดโควิดนะครับคุณก็สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ทั่วไทยครับนะฮะอันนี้มันเกิดขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นคือวันนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นมีคนหลายคนครับอยากจะเดินทางอยากจะมาถามนะเข้าไทยได้ไหมอะไรได้ไหมนะฮะเข้าวันเดียวได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยจริงๆเข้าระบบนี้หรือเปล่านะเข้าไปวันเดียวแล้วไปผมว่าไม่ได้นะนั่นคือนะมาตรการตอนแรกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของคนที่มามากกว่า1อาทิตย์นะก็คุ้มนะคุณเพราะว่าตอนนี้เข้ามาเพียงแค่ตรวจแล้วก็1วันใช่ไหมพัก1วันแล้ววันที่5พักอีก1วันนะฮะแต่ระหว่างทางเนี้ยก็สามารถไปที่ไหนได้ผมว่าคุ้มนะเป็นผมถ้าลาวทำอย่างนี้ผมก็ไปนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มาตรการของลาวกับไทยเนี่ยต่างกันนะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือมาตรการที่ปลอดภัยของแต่ละประเทศนะครับ ทางไหนเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าทุกอย่างมันเป็นข่าวดีครับ ข่าวดีเต็มไปหมดเลยนะฮะ ทุกภาคส่วนกำลังผลักดันครับ ถึงจะมีข่าวอะไรออกมาอย่างนี้กันเถอะ แต่ก็มันเป็นข่าวดีครับ เพราะว่าแต่ละคนพยายามผลักดันเพื่อให้เกิดการเดินทาง เขาทำความสะอาดรถ เขาเตรียมทุกอย่างนะ เพื่อที่จะทดลองนำร่องในการที่จะทบทวน มัน 2 ปีไงได้หยุดลงไปเขาทบทวน แล้วเขาปัดฝุ่นเอามาจัดการ เขาเตรียมพนักงานเขาเตรียมทุกอย่าง อันนี้เตรียมเอาไว้ก่อนครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าในอนาคตในเดือนข้างหน้า 2 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มาตรการอาจจะดีขึ้นแล้วอาจจะเร็วขึ้นก็ได้ครับเผลอๆเมษามันอาจจะไม่ได้ไปแบบกรุ๊ปทัวร์อาจจะไปแบบอิสระเลยก็ได้ ใครจะไปรู้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ต้องมีสติแล้วเสพข่าวแล้วก็ดูกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์กันครับ ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเรามีข่าวดีอะไรแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันเนาะกับช่องไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ถึงจะเป็นข่าวอย่างเงี้ย ผมก็ยังถือว่ามันเป็นข่าวดีนะ อดทนกันอีกนะทุกคน